สวัสดีครับ เช้าวันนี้ ฝน หนักน้ำท่วมเลยครับ วันนี้ผมจะขออัปเดต รีวิว สถานการณ์ทางด้านอสังหาริมทรัพย์ย่านเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ ตอนนี้มีโครงการของ Noble ขึ้นมานะครับ สร้างประมาณน่าจะประมาณสัก10ตึกผมจำตัวเลขไม่ได้ชัดเจนประมาณ1,250ยูนิตนะครับ น่าจะชื่อว่า Create นะครับมีเป็นทาวน์โฮมส่วนหนึ่งนะครับ คาดว่าน่าจะเสร็จราวๆ ปี 68 น่าจะได้ไปปลายปีนะครับ นี่ท่านจะเห็นว่าตรงนี้ติดเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ ซึ่งจะเป็นถนนที่อนาคต เติบโตสูงเลยครับ ครับ แต่วันนี้ผมขออัปเดตสถานการณ์อสังหาริมทรัพย์ย่าน ลาดพร้าวเอกมัยรามอินทราไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ